ก็มากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้กายแท้ของตัวเซี่ยเยว่ที่ทุกคนเนี่ยโอ้โหรอคอยตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเข้าสู่ เซิร์ฟเวอร์ไทยจนช่วงเที่ยงคืนพอดีเดี๋ยววันนี้เนี่ยพาไปดูของรางวัลแล้วก็แนะนำนะครับในการเก็บเหรียญให้แบบคุ้มสำหรับสายที่ตัวไม่เยอะกันด้วย
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์
เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับกับกายแท้นะครับยุทโธปกรณ์โลหิต หรือว่ากายแท้ของเซเย่นั่นเองโดยจะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ากายแท้เซเย่เนี่ยถามว่ามันเก่งไหมดีไหมก็เคยทำคลิปรีวิวลงไปให้ดูแล้วว่ามันดีมันเก่งในระดับหนึ่งเท่านั้น โดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความเก่งในช่วงเวลาของมันครับโดยปัจจุบันที่เราเนี่ยมีเสือแล้วจารย์มองว่าเซเย่แทบจะไม่ได้เป็นตัวที่น่าสนใจอีกแล้ว โดยเฉพาะเมื่อในอนาคตเนี่ยมีปีปีตง SP โดยปีปีตง SP กดแน่นอนครับ เพราะว่าเซเย่เนี่ยเป็นตัวละครนะครับที่ต้องใช้เกจแล้วก็ใช้ เรียกว่าการ buff ของเพื่อนร่วมทีมในการทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้เล่น ดังนั้นนะครับ อย่างน้อยๆ2รอบที่เซเย่ได้เล่นเนี่ยเสือควร2ทีก็อาจจะตายแล้วก็ได้ เซเย่ไม่ใช่เป็นตัวหนาอะไรนะก็บางๆนะครับด้วยเป็นสายปีกโจมตีว่องไวก็ บางอยู่แล้ว ดังนั้นใครที่จะเปิดไปเอาหรือว่าใครที่จะสุ่มไม่ถึงอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความชอบ โดยอย่างที่จารย์ได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจารย์เองเนี่ย ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับ ตัวทางด้านของเซเย่นะ เพราะว่ามัน patch มันผ่านไปแล้ว นะมันความเก่งมันผ่านไปแล้ว โดยเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันคุณได้เล่นเซเย่ก่อนเสือจะมาอีกถูกไหมได้เล่นก่อนที่เสือจะมาตั้งนานดูดิตอนนี้เสือมาจนถึงไหนละเซเย่เพิ่งมา ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้ เรียกว่าลุ้นกันนะครับ ก็คือนะครับกายแท้เสียเย่นะครับ กระดูกเสียเย่ที่เป็น 6 ดาวเลย โดยไม่ต้องตีนะครับ ข้อดีของอันนี้คือการสร้าง damage ที่ดีขึ้น รวมถึงการขับสลาย debuff แล้วก็ 6 ดาวเนี่ยคุณจะสามารถเก็บ stack คมมีดได้เพิ่มมากขึ้นทำให้ damage ที่คุณสร้างดีเพิ่มมากขึ้นครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะ โดยจานเนี่ยถ้าในตู้นี้นะครับจานขอก้างปลากับแหวน 7นะขอแค่นี้พอนะครับ ก็ไม่อันนี้ยังจำกัดสิทธิ์อยู่อีกเหรอ เพราะปกติแล้วมันไม่จำกัดนะ SSR เนี่ยจานได้จากตู้เติมนอกเยอะมากไม่จำกัดเซิร์ฟไทยจำกัดนะครับก็จำกัดสิทธิ์เราแบบนี้ <laughs> ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลย โดยของรางวัลที่จะเป็นของรางวัลให้แรกนะครับอย่างที่บอกไปว่าจานเนี่ย มีจุดมุ่งมาหรือว่ามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับนั่นคือแหวน7ไม่ใช่แหวนเขียวนะครับนี่ จานขาดแหวนเขียวอีกประมาณ10วงนะครับในขึ้น 200,000 ปี ตู้นี้จานว่าจะเอาสัก3วงนะครับที่คิดไว้เราต้องใช้70เพื่อปลดล็อกนะครับแล้วก็ซื้ออันละ60โดยถ้าสมมติซื้อ3อันก็6 38 180บวกกับที่ต้องใช้70ก็จะเป็น250นะครับ250เหรียญอันเนี้ยนะครับเหรียญอันนี้ โดยแนะนำนะครับโดยถ้าหากว่าเราอยากจะคุ้มที่สุดในการทำเหรียญนี้นะครับเปิดแค่วันละ30ใบเปิดวันละ30ใบนะครับคุณจะได้รับ20เหรียญ5วัน30ใบคุณจะใช้150ใบในการสุ่มและคุณจะได้เหรียญนะครับมาอีก100เหรียญจะแนะนำว่าเปิดแบบ20ใบเอ้ย30ใบคุ้มสุดเปิดแค่วันละ30ไม่ต้องทุ่มหมดครับไม่จำเป็น60ใบดูดิ30ได้20เปิดไปถึง60นู่นกว่าจะได้อีก10เหรียญนะครับ เปิดแค่วันละ30ก็พอคุ้มกว่ากันเยอะนะครับจำไว้นะเปิดวันละ30แล้วก็มาซื้อตั๋วในนี้เอานะครับ720ได้9ใบ แล้วก็เติมวันละ19บาทอันนี้คุ้มนะครับได้ไส้กรอกด้วย ส่วนอื่นๆและแต่งบประมาณของแต่ละคนเลยนะจ๊ะ
想探寻。
มาดูของรางวัลการันตีกันครับการันตีของเราเนี่ยจะอยู่ที่ แก่นวิญญาณสุ่มแพ็ควิดดีทีโอ้น่าจะ150เลย <coughs> ไม่หวังอยู่แล้วนะครับสุ่มครั้งละ10ใบเท่านั้นจำไว้นะครับสุ่มครั้งละ10ใบเพราะว่ามันได้เหรียญฟรีอีก2เท่ากับว่าเราสุ่ม150เนี่ยหรือว่าเราสุ่ม15ครั้งเนี่ยเราจะได้เหรียญมาเยอะมาก อันนี้จานแรกก่อนนะครับตอนนี้จานมีอยู่9จานขาด21ใบสำหรับวันนี้ แลกไปเลยแลกแล้วแลกกลับไปไม่ได้นะครับ ตัวทางด้านของเหรียญเนี้ยสามารถใช้ตู้อื่นๆได้ในจานยังเหลืออยู่เลย ไปสุ่มครับ ไม่มีชื่อขึ้นก็ไม่ต้องได้ลุ้นอะไรนะ โอ้โหสุ่ม SSR ครับ มา ได้อะไรก็ไม่รู้แหละ เหมือนมันเกลือๆยังไงก็ไม่รู้นะในความรู้สึก โอ้โห อย่าบอกนะว่ามีแค่อันเดียวอ่ะ อ๋อยังไม่มีแค่อันเดียวโอเคเห็นไหมเราได้มา222เหรียญแล้วจากเป้าหมายที่เราต้องการก็ เก็บไว้เผื่อตู้หน้าด้วยไงนะครับหรือว่าถ้าแลก4วงได้ก็อาจจะแลก4วงเพราะว่าในนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเนี่ย แลกในส่วนของ ไก่แท้6ปีกอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นแลกนะครับไม่จำเป็น อันนี้ครับถ้าหากว่าเราใช้ถึง190เนี่ยเราจะไปซื้อในนี้ได้อีก4วงนะครับจะไม่แน่ใจว่าจะเหมาขึ้น 200,000 ปีได้เลยภายในตู้นี้หรือเปล่าแต่ถ้าจะอัดหนักจะอัดหนักวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าแนะนำแค่วันละ30เหรียญไม่ต้องไปเปิดเยอะครับถ้าคุณใช้ให้เป็นวาง step ให้เป็นเนี่ยเปิดแค่วันละ30ก็พอหรืออยากอัดหนักอัดหนักวันสุดท้ายคุ้มที่สุดเพราะว่าเราเปิดแค่วันละ30 30 30เราก็ได้เหรียญไปเลยนะครับก็100เหรียญแล้วอ่ะไม่ใช่น้อยๆนะสมมติเราอัดวันแรกเนี่ยหมดเลยนะครับสมมติเราเปิดเนี่ยวันแรกนี่จานเก็บมาละ นี่ครับ20เหรียญนะครับได้มาละสมมติเราอัดเนี่ยถึง80นะครับเราก็ได้อีก20เหรียญนะครับ60 10เป็น20แทนที่เราจะเปิดทุกวันทุกวันทุกวัน5วันเป็น100เหรียญคุ้มกว่ากันเยอะเลยครับคุ้มกว่ากันสุดๆเลยไม่ต้องทุ่มวันแรกอันนี้จารย์จะลงคลิปในวันจันทร์เลยเพราะว่าเผื่อเป็นแนวทางใครเนี่ยที่ต้องการจะ สุ่มนะครับเอาเนี่ยบางทีคนไม่หวังกายแท้หรอกนะกายแท้มัน หมดเมตาไปนานแล้วนะครับแต่เล่นด้วยความชอบเล่นได้ครับเผื่ออนาคตแหวน8แหวน8โหดมากนะเสียเย่ จารย์เองยังคิดว่าจะทำแหวน8อยู่เพราะว่าแบบแหวน8มันดีมากๆนะครับถ้ามีกระดูกขาเนี่ยช่วยได้ดีเลยในการเล่นสำหรับหลายๆคนนะครับก็วางแผนกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดี เติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสุ่มเซเย่ในวันนี้สำหรับกายแท้นะครับจารย์ก็ มาบอกคำแนะนำและการความจริงเนี่ยจารย์ไปสุ่มเอาวันสุดท้ายก็ได้แต่ว่าจารย์เนี่ยอยาก แนะนำสำหรับคนที่งบน้อยๆหรือว่าต้องการเอาความคุ้มวันละ30ก็พอนะครับวันสุดท้ายอยากจัดหนักจัดเต็มก็แล้วแต่แต่ละคนเลย อย่างเช่นจารย์เนี่ย วางแผนเอาไว้ใช่ไหมของตัวจารย์เองเนี่ยจารย์จะได้อีก80เหรียญสำหรับการสุ่มในอีก5วันถ้าสุ่มถึง150ใบนะแต่จารย์ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มให้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าสุ่มขนาดนั้นแล้วจารย์ได้แหวนเขียว 200,000 ปีเลยเพราะจารย์ขาดอีก10วงเนี่ยก็น่าลุ้นนะครับน่าลุ้นน่าลุ้นอยู่ โดยจารย์จะได้อีก12เหรียญนะครับอ่ะสมมุตินะครับเราสุ่มเนี่ยไปยาวๆเลยนะเราจะได้12เหรียญนะครับคูณด้วยเราสุ่มวันละ3ครั้งนะครับก็เท่ากับ36เหรียญคูณด้วยเหลือวันที่เหลืออีก4วันสมมุติเราจะได้อีก144เหรียญนะครับบวกกับเราจะได้อีก80เหรียญที่มาจากการสุ่มทุกวันทุกวันของเรา5วันเท่ากับเราจะได้อีก224เหรียญบวกกับเรามี232เหรียญตอนนี้จะมีเหรียญ256เหรียญด้วยซ้ำนะครับถ้าวางแผนดีๆเนี่ยไงก็ใช้ก็คุ้มครับ อ่ะเราตัด70ไปเลยนะครับ70แล้วเราก็60 6 4 24 240เท่ากับว่า300นิดๆเผลอๆมาแลกได้อันนี้ได้อีกด้วยนะครับเนี่ย เผลอๆมาแลกอันนี้ได้อีกและเผลอๆว่าแลกอันนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าพอมีงบลงไปอีกนิดนึงแลกอันนี้ให้ครบไปเลยแล้วจะได้ไม่ต้อง ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกก็คุ้ม หวังว่าคำแนะนำจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ถ้าต้องการเติมแพ็คที่เป็นแพ็คเสียเย่ด้วยเติมการเติมเงินเนี่ย แนะนำ Stella Gold Plus บอกว่า WineNight Gamer แนะนำมานะครับ เป็นการขอบพระคุณมากๆเลย เติมไวเติมดีไม่มี refund แน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ